มหายุทธสถานภพ ตอนที่ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้อยู่แล้วสิต้องได้อยู่แล้วผู้อาวุโสผมเทารีบตอบกลับก่อนจะหยิบแหวนเก็บของออกมาหนึ่งวงอย่างระมัดระวัง ในเมื่อวังชิงเทียนประกาศภารกิจในการทำลายล้างแท่นบูชาฐานค่ายแล้วก็ย่อมต้องจัดเตรียมของรางวัลเสร็จล่วงหน้าแล้วแม้นมูลค่าของหินบับไทชูจักสูงส่งมากๆแต่จากภูมิฐานของวังชิงเทียนก็ไม่ได้เอามันมาไว้ในสายตาเช่นกัน แน่นอนอยู่แล้วว่าของรางวัลสำหรับการทำลายล้างแท่นบูชาฐานค่ายนั้นนอกจากหินบับไทชูแล้วยังมีโอกาสได้ตระหนักรู้คัมภีร์เต๋าชิงเทียนด้วยและยิ่งมีโอกาสสามารถฝึกพลังอมตะของเต๋าชิงเทียน สำหรับของรางวัลที่เหลือนั้นไม่ทราบว่าผู้เพื่อนยุทธจักเลือกตระหนักขนาดรู้คัมภีร์เต๋าหรือฝึกพลังอมตะดีขอรับผู้อาวุโสผมเทายื่นแหวนเก็บของไปให้หลัวซิวพลางถาม ข้าต้องการตระหนักรู้คัมภีร์เต๋าหลัวซิวตอบกลับอย่างไม่ลังเลใจ พลังอมตะระดับประมุขเต๋าทรงพลังมากก็จริงทว่าสิ่งที่ตัวหลัวซิวฝึกคือวิธีไร้ลักษณ์ซึ่งเขาได้ริเริ่มพลังอมตะที่เป็นของตนเองแล้วจึงไม่มีความจำเป็นต้องไปฝึกพลังอมตะของผู้อื่น และถ้าเกิดเขาอยากปรับให้วิธีไร้ลักษณ์ของตัวเองสมบูรณ์แบบขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก็จำเป็นต้องดูดซาบแก่นสารแก่นแท้ของเคลสเซียนวิธียุทธอื่นๆในฐานะที่คัมภีร์เต๋าชิงเทียนเป็นเคลสเซียนระดับประมุขเต๋าที่สูงที่สุดของเผ่าฟ้ามันจึงต้องเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดอยู่แล้ว ผู้เพื่อนยุทธเชิญ ผู้อาวุโสผมเทาเอียงกายอย่างเกรงใจจากนั้นเขาก็พาหลัวซิวเดินเข้าไปด้านหลังจุดแบ่งภารกิจ หลังจากผ่านไปพักหนึ่งผู้อาวุโสผมเทาก็พาหลัวซิวมาถึงหน้าห้องลับห้องหนึ่งก่อนจะพูดภายในห้องลับดังกล่าวก็คือสถานตระหนักรู้คัมภีร์เต๋าชิงเทียนผู้เพื่อนยุทธทำลายล้างแท่นบูชาฐานค่ายหนึ่งแท่น จึงสามารถตระหนักรู้ได้หนึ่งปีขอรับ โครม ในระหว่างที่พูดอยู่นั้นประตูหินของห้องลับก็เปิดออกหลัวซิวย่างเท้าเดินเข้าไปจากนั้นตัวสำนึกก็สัมผัสได้ว่ารอบๆห้องลับถูกสลักด้วยลายค่ายที่ถี่ยิบจนนับไม่ถ้วน คัมภีร์เต๋าชิงเทียนสำคัญมากๆซึ่งเป็นการถ่ายทอดสืบสานที่เป็นหัวใจหลักของวังชิงเทียนความปลอดภัยของสถานที่ประเภทนี้ย่อมไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ผู้อาวุโสผมเทาไม่ได้เดินตามเข้ามาแต่อย่างใดเมื่อหลัวซิวเดินเข้ามาในห้องลับแล้วประตูหินก็ปิดลงเองโดยอัตโนมัติ พื้นที่ภายในห้องลับไม่กว้างใหญ่ เป็นพื้นที่ว่างเปล่าซึ่งมีเพียงศิลาเทลหนึ่งแท่นที่มีแสงสีเขียวเป็นประกายระยิบระยับ หลัวซิวสัมผัสธาตุพลังเต๋าที่เหมือนดั่งการเวียนว่ายตายเกิดของวิถีชิงเทียนได้จากศิลาเทลถ้าเกิดไม่ใช่เพราะศิลาเทวชิงเทียนอยู่บนตัวเขาเขาคงคิดว่าศิลาเทลที่อยู่ที่นี่เป็นศิลาเทลชิงเทียนแล้ว หลัวซิวย่างเท้าเดินเข้าไปแล้วนั่งท่าขัดสมาธิลงหน้าศิลาเทลแววตาและตัวสำนึกผนึกรวมกันเพ่งเล็งไปบนศิลาเทลก่อนที่เขาจะมองเห็นลายเส้นทั้งหลายที่อัดแน่นไปด้วยความล้ำลึกของกฎเกณฑ์ซึ่งมีความล้ำลึกสูงสุดของคัมภีร์เต๋าชิงเทียนแฝงซ่อนอยู่ภายใน เวลาล่วงเลยไปโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเพียงพริบตาเดียวเวลาก็ผ่านไปห้าเดือนแล้วหลัวซิวโคจรวิถีไร้ลักษณ์เพื่ออนุมานอย่างสุดกำลังสามารถมีกฎเกณฑ์ล้ำลึกที่นันบอไม่ถ้วนปรากฏในหัววินาทีนี้ร่างกายเขากำลังถูกปกคลุมอยู่ในแสงสีเขียวที่ขมุกขมัวขับให้เขาดูเหมือนบุคคลที่มีบุคลิกลักษณะเลิศล้ำในขณะที่ตระหนักรู้คัมภีร์เต๋าชิงเทียนหลัวซิวก็ไม่ได้หยุดการเพ่นตนเช่นกันแม้นปัจจุบันเขาจะไม่ขาดแคลนทรัพยากรการฝึกตน แต่ความเร็วในการกลืนกินกลั่นแปรพลังของวิถีไร้ลักษณ์ก็รวดเร็วมากเช่นกัน แต่เมื่อผลการฝึกตนบรรลุขึ้นมาถึงแดนณปัจจุบันของเขาต่อให้จะมีทรัพยากรที่เพียงพอมากเพียงใดก็ไม่มีทางบรรลุภายในระยะเวลาสั้นๆได้แน่นอน อดีตครั้นเมื่อผลการฝึกตนยังต่ำขอแค่มีทรัพยากรที่เพียงพอก็สามารถข้ามขั้นได้อย่างสบายแล้ว แต่ปัจจุบันกลับแตกต่างกันแล้วยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเขาอยากฝึกถึงแดนเทพมารระดับแปดขั้นสูงต่อให้อยู่ภายใต้สภาวะที่มีทรัพยากรเพียบพร้อมอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาปิดขังตบะเป็นร้อยปีถึงจะสามารถทำได้ ทรัพยากรของรางวัลที่ได้รับจากภารกิจแดนเทวบรรพคีถูกหลัวซิวใช้จนหมดสิ้นภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งปีสุดท้ายผลการฝึกตนของเขาก็หยุดอยู่ที่แดนเทพมารระดับแปดช่วงปลายซึ่งห่างจากขั้นสูงอีกเพียงก้าวเดียวเท่านั้น ระยะเวลาหนึ่งปีผ่านไปเร็วมาก ถึงแม้ระยะเวลาจะไม่นานแต่หลัวซิวกลับตระหนักแก่นสารของวิถีชิงเทียนได้แล้ว อีกทั้งนำมันหลอมรวมเข้ากับวิถีไร้ลักษณ์ วิถีไร้ลักษณ์ถนัดด้านการอนุมานตั้งแต่แรกอยู่แล้วบวกกับเขามีความทรงจำของชาติปางก่อน ซึ่งเท่ากับว่าเขาตระหนักรู้วิถีชิงเทียนด้วยสภาพจิตใจของผู้แข็งแกร่งระดับผู้สูงส่งแม้จะมีระยะเวลาแค่ปีเดียวแต่วิถีชิงเทียนที่เขาตระหนักรู้ต้องไม่ได้กว่าเหล่าผู้แข็งแกร่งแห่งวังชิงเทียนที่ฝึกคัมภีร์เต๋าชิงอเทียนมาเป็นสิบล้านปีแน่นอน หลังจากถึงระยะเวลาหนึ่งปีที่กำหนดแล้วศิลาเทลที่อยู่ตรงหน้าหลัวซิวก็หายไปถัดจากนั้นประตูหินของห้องลับก็เปิดออกแล้วมีเสียงที่ไม่มีความรู้สึกใดๆดังก้องอยู่ข้างหูเขาหมดเวลากรุณาออกจากสถานที่แห่งนี้ เจ้าของเสียงดังกล่าวไม่ใช่จอมยุทธแต่อย่างใดแต่เป็นภูตแห่งค่ายที่อยู่ในห้องลับแห่งนี้รอบห้องลับเต็มเปี่ยมไปด้วยลายค่ายที่นับไม่ถ้วนซึ่งลายค่ายเหล่านี้ได้ประกอบเป็นค่ายกลจากนั้นค่ายกลก็กำเนิดธาตุทิพย์ แม้ว่าตามหลักทฤษฎีแล้วขอแค่เป็นค่ายกลที่บรรลุถึงระดับเทพมารก็มีโอกาสกำเนิดธาตุทิพย์ได้ในอัตราที่แน่นอนแล้วประกอบเป็นภูตแห่งค่ายทว่าในความเป็นจริงอัตราการกำเนิดธาตุทิพย์ของค่ายกลกลับต่ำมากๆอีกทั้งมีเงื่อนไขต่างๆที่เข้มงวดมากด้วย หลัวซิวไม่เคยมีความคิดที่จะทำลายกฎเกณฑ์ที่วังชิงเทียนกำหนดไว้ มิหนำซ้ำเขาก็ตระหนักรู้คัมภีร์เต๋าชิงเทียนได้ถึงระดับที่จำกัดแล้วนอกจากว่าเขาสามารถฝึกถึงแดนเทพมารระดับเก้ามิฉะนั้นต่อให้ตระหนักรู้อยู่ที่นี่ต่ออีกร้อยปีก็ไม่มีทางมีประสิทธิผลและมีการพัฒนาแม้แต่น้อย ขณะที่ออกจากจุดแบ่งภารกิจหลัวซิวไม่เห็นผู้อาวุโสผมเทาคนนั้นเขามุ่งหน้าเดินตรงมายังจุดแลกเปลี่ยนสมบัติก่อนจะหยิบหินบับไทชูออกมาหนึ่งก้อนแล้วแลกกับกรองแก้วโลหิตดั้งเดิมสิบล้านก้อน ระดับขั้นของทรัพยากรอย่างหินบับไทชูสูงเกินไปจำนวนหินบับไทชูสิบก้อนถือว่าไม่เยอะชี่บับไทชูที่แฝงซ่อนอยู่ภายในก็ค่อนข้างน้อยสำหรับการยกระดับผลการฝึกตนแล้วกรองแก้วโลหิตดั้งเดิมกลับส่งผลดีต่อเขามากกว่า ท่านชายหลัว ทันทีที่แลกเปลี่ยนกรองแก้วโลหิตเสร็จสรรพถัดจากนั้นหลัวซิวก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง หลัวซิวหันหน้ากลับไปมองพบว่าผู้ที่เรียกตนคือหนิงหานหลิงหลังจากทั้งสามคนแยกจากกันเมื่อปีนั้นเขาจำได้ว่าหนิงหานหลิงไปสมุทรีภพผ่านไปนานขนาดนี้แล้วนางเพิ่งจะออกมาจากสมุทรีภพ ดูท่าก็น่าจะได้รับโชคโอกาสที่ไม่ธรรมดาเช่นกัน แต่ว่าสิ่งที่ทำให้หลัวซิวรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยคือเขาพบว่าข้างกายหนิงหานหลิงยังมีคนอีกสองคนคนหนึ่งคือชายหนุ่มที่หน้าตาหล่อเหลา ส่วนอีกคนหนึ่งคือสตรีที่อยู่ในชุดกระโปรงยาวสีเขียวอ่อน ชายหนุ่มอยู่ในชุดสีขาวล้วนบนตัวมีพลังออร่าที่เหมือนดั่งเทพเจ้าออร่าผลการฝึกตนก็แข็งแกร่งมากเช่นกันเขาเหมือนยังดูหนุ่มอันที่จริงกลับบรรลุถึงแดนราชาเทพระดับเก้าแล้ว ส่วนสตรีที่อยู่ในชุดกระโปรงยาวสีเขียวอ่อนนั่นกลับเย็นชาดังภูเขาน้ำแข็งให้ความรู้สึกเหมือนเข้าถึงยากมาก ผลการฝึกตนคือเทพมารระดับเก้าขั้นสูง ท่านชายหลัวขอแนะนำให้ท่านรู้จักก่อนนะเจ้ากะทั้งสองท่านนี้คือผู้ที่ข้ารู้จักในสมุทรีภพ ท่านนี้คือศิษย์พี่เฮาหลินเป็นผู้แข็งแกร่งที่กำเนิดจากตำหนักเวหา ส่วนท่านนี้คือศิษย์พี่เย่อิงกำเนิดจากตำหนักเย่เทียน เมื่อได้ยินคำแนะนำของหนิงหานหลิงหลัวซิวจึงขมวดคิ้วลงอย่างควบคุมไม่ได้การที่อยู่ในโลกสวรรค์นั้นตัวตนของเขาค่อนข้างอ่อนไหว ก่อนหน้านี้เขาก็เคยบอกนางแล้วว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับผู้อื่นง่ายๆ ทว่าการกระทำในวินาทีนี้ของหนิงหานหลิงกลับทำให้ตัวตนของเขาถูกเปิดเผยง่ายมาก ครั้นเมื่อเข้าไปในหอคอยฮวงหนิงหานหลิงเคยออกหน้าช่วยเหลือเขาขอแค่เป็นบุคคลที่มีความตั้งใจจริงก็สามารถสืบทราบเรื่องนี้ได้เลย อีกทั้งหนิงหานหลิงก็เคยเป็นฝ่ายบอกเช่นกันว่าหลัวซิวเคยช่วยชีวิตนางเอาไว้ วินาทีนี้หนิงหานหลิงพูดออกมาตรงๆเลยว่าเขาแซ่หลัวแม้นจักไม่ได้พูดชื่อจริงออกมาทว่าขอแค่เป็นผู้ที่มีความคิดว่องไวและเฉียบแหลมก็ล้วนสามารถคาดเดาอะไรได้บ้างแหละ ศิษย์น้องหนิงข้าก็คิดว่าเจ้าจะแนะนำอัจฉริยะผู้มีความฉลาดเป็นเลิศอะไรให้เรารู้จักซะอีก เทพมารระดับแปดเล็กๆคนหนึ่งคนประเภทนี้ไม่คุ้นแก่การให้เจ้าคบหาเป็นมิตรหรอกนะ หลัวซิวยังไม่ได้พูดอะไรเมื่อได้ยินคำแนะนำของหนิงหานหลิงชายหนุ่มผู้มีนามว่าเฮาหลินนั่นก็พูดด้วยแววตาที่ดูหมิ่น ศิษย์พี่เฮาพูดถูก ในเมื่อศิษย์น้องหนิงเตรียมพร้อมที่จะเข้าร่วมตำหนักเย่เทียนของเราแล้วความสัมพันธ์บางอย่างอะไรที่ตัดได้ก็ตัดทิ้งเสีย สตรีผู้มีนามว่าเยวิงก็พูดอย่างเย็นชาเช่นกันยิ่งกว่านั้นคือนางไม่ได้ชายตามามองหลัวซิวเลยด้วยซ้ำ เมื่อทั้งสองพูดคำพูดเช่นนี้ออกมา ทำให้สีหน้าของหนิงหานหลิงดูย่ำแย่ลงไปทันที ส่วนหลัวซิวกลับหัวเราะในใจเพราะดูจากลักษณะท่าทีที่เฮาหลินและเยเว่อิงแสดงออกมาแล้วดูเหมือนพวกเขาจะไม่ได้ให้ความสนใจกับเรื่องตัวตนตัวเอง ขอแค่ตัวตนไม่ถูกเปิดเผยหลัวซิวก็เบื่อที่จะไปสนใจผู้อื่นเช่นกัน แม่นางหนิงวางแผนที่จะเข้าร่วมตำหนักเย่เทียนแล้วหรือเช่นนั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะหลัวซิวยิ้มพลางพูด สำหรับเรื่องที่ว่าเหตุใดหนิงหานหลิงจึงต้องเข้าร่วมตำหนักเย่เทียนนั้นหลัวซิวก็พอจะคาดเดาได้เช่นกันตระกูลหนิงถูกล้มล้างซึ่งส่งผลกระทบต่อหนิงหานหลิงรุนแรงมากการที่นางจะอาศัยกำลังแรงของตัวเองเพียงคนเดียวแล้วไปล้างแค้นนั้นมันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย อย่างไรเสียกองกำลังที่สามารถล้มล้างตระกูลหนิงได้นั้นต้องเป็นกองกำลังที่ทรงพลังมากอย่างแน่นอน วังนภาทั้งสิบสองถือเป็นแขนงย่อยของเผ่าฟ้าทว่าพวกเขากลับไม่กีดกันคนนอกต่างก็จะคัดเลือกอัจฉริยะล้ำเลิศจากกองกำลังอื่นๆและผู้บำเพ็ญตนอิสระเพื่อรับเป็นศิษย์แล้วบ่มเพาะเช่นกัน หากมีการสนับสนุนจากตำหนักเย่เทียนอีกทั้งอนาคตหากมีโอกาสได้ฝึกคัมภีร์เต๋าเย่เทียน เส้นทางวิถียุทธในอนาคตของหนิงหานหลิงต้องราบเรียบมากกว่าเดิมแน่นอน ท่านชายหลัวข้าหนิงหานหลิงรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยไม่รู้ว่าควรจะกอบกู้สถานการณ์อย่างไรดี ในเมื่อแม่นางหนิงมีที่พึ่งพิงดีๆแล้วแซ่หลัวก็ไม่รบกวนต่อแล้วล่ะ เจ้าเชิญตามสบายเลยหลัวซิวไม่ได้รอให้หนิงหานหลิงพูดจบเขาก็หันหลังแล้วจากไปโดยตรง ขณะที่เขาหันหลังแล้วจากไปเขาได้ใช้ตัวสำนึกส่งเสียงพูดกับหนิงหานหลิงว่าแม่นางหนิงข้ารู้อยู่ว่าที่เจ้าเข้าร่วมตำหนักเย่เทียนก็เพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะสามารถล้างแค้นในอนาคตแต่ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่เปิดเผยตัวตนของข้านะหนิงหานหลิงก็คิดว่าหลัวซิวโกรธซะอีก แต่เมื่อนางได้ยินเสียงที่สะท้อนเข้ามาในหูถึงจะเข้าใจว่าสาเหตุที่หลัวซิวจากไปอย่างเร่งรีบนั้นเป็นเพราะเกรงว่าจะเปิดเผยตัวตน นางไม่ทราบเรื่องที่หลัวซิวถูกหอคอยห่วงยอมรับและรู้สึกสงสัยเล็กน้อยอยู่เช่นกันว่าเหตุใดหลัวซิวจึงกังวลว่าตัวตนของตัวเองจะถูกเปิดเผยมากขนาดนั้นแต่ไม่ว่าอย่างไรในเมื่อหลัวซิวกำชับไว้แล้ว นางย่อมต้องระมัดระวังมากกว่าเดิมอยู่แล้ว ตกลงผู้ใดบังอาจเป็นศัตรูกับสำนักเต๋าเสวียนของเรากันแน่ มีจิตสังหารแย้มบานออกมาจากดวงตาของชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่ใบหน้าหม่นหมองส่วนด้านหน้าของเขามีจอมยุทธคุกเข่าอยู่สองคน คนดังกล่าวคือผู้แข็งแกร่งในสำนักเต๋าเสวียนมีนามว่าถังสิ้นหงและเขายังมีตัวตนอีกหนึ่งตัวตนนั่นก็คือพ่อของถังก้วนเจียในละแวกใกล้เคียงของสนามรบแดนเทวบรรพักคีถังก้วนเจียรวมไปถึงผู้คุมกฎเทพมารระดับเก้าคนหนึ่งของสำนักเต๋าเสวียนถูกสังหารนี่จึงทำให้เขารู้สึกโกรธเกรี้ยวอย่างยิ่งตลอดช่วงหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมานี้เขาก็ตรวจสอบเรื่องนี้มาโดยตลอด รายงานในท่านอ้างอิงจากการตรวจสอบของเราการตายของท่านชายและผู้คุมกฎมีความเกี่ยวข้องกับมู่หลงหลงแห่งสำนักเจิ้นหลัวเทียนขอรับ ในระหว่างที่พูดอยู่นั้นจอมยุทธคนหนึ่งที่คุกเข่าอยู่ก็ยื่นม้วนหยกชิ้นหนึ่งไปอย่างเคารพนอบน้อม ไม่ว่ามึงจะเป็นผู้ใดบังอาจสังหารลูกชายของถังสิ้นหงกู กูจะทำให้มึงรู้สึกเสียใจที่ได้เกิดมาในโลกใบนี้ จิตสังหารที่อยู่บนตัวถังสิ้นหงรุนแรงมากยิ่งขึ้นสำนักเต๋าเสวียนพึ่งพาวังชิงเทียนอาศัย แม้วินาทีนี้วังชิงเทียนจะทำสงครามกับแดนเทวบรรพคีแต่มิติสมรภูมิกู่ไทยังคงถูกยึดกุมอยู่ในมือวังชิงเทียนเมื่อสำนักเต๋าเสวียนของพวกเขาจะตรวจสอบหรือทำเรื่องอะไรบางอย่างที่นี่ก็จะสะดวกสบายกว่า สหการค้ายังไม่ได้เริ่มต้นขึ้นจำนวนคนที่เร่งเดินทางมาก็ยิ่งอยู่ยิ่งมากพื้นที่ภายในห้องโถงใหญ่กว้างขวางมากมีคนนับพันมารวมตัวกันที่นี่ผู้ที่สามารถเดินทางมาที่นี่ได้นั้นอย่างน้อยก็อยู่ในแดนเทพมารระดับแปดเทพมารระดับเก้าก็สามารถมองเห็นได้ทั่วไปเช่นกันแม้ปัจจุบันศักยภาพของหลัวซิวจะสามารถเทียบทัดราชาเทพระดับเก้าแล้วแต่เขาก็รู้ตัวดีอยู่ว่าผู้คนที่มาเข้าร่วมสหการค้าในครั้งนี้มีคนจำนวนมากที่แข็งแกร่งกว่าเขามาก ฮ่าฮ่า ทั้งห้องโถงใหญ่เงียบสงบมากแม้นจะมีคนพูดคุยกันแต่เสียงก็ค่อนข้างเบาคนจำนวนมาก็ล้วนสื่อสารกันผ่านตัวสำนึก ก้อง เสียงระฆังที่ไพเราะดังก้องขึ้นมามีเวทีหินเวทีหนึ่งค่อยๆเลื่อนขึ้นมากลางห้องโถงใหญ่รูปวงรี รูปทรงของเวทีหินคือทรงกลมและมีรัศมีทั้งหลายมาผนึกรวมกันด้านบนเวทีหินจนทั้งสี่ด้านประกอบเป็นจอภาพที่สะท้อนออกไปจากค่ายกลไม่ว่าจะนั่งอยู่ในตำแหน่งใดในห้องโถง ก็ล้วนสามารถมองเห็นข้อมูลที่ปรากฏบนจอภาพเงาสะท้อน มีคลื่นสั่นกระเพื่อมออกไปจากหน้าจอค่ายกลจากนั้นก็มีชายที่รูปร่างลักษณะอ่อนโยนคนหนึ่งปรากฏบนหน้าจอ ข้าน้อยก็ขอไม่พูดอะไรให้มากความแล้ว คาดว่าทุกท่านที่สามารถมาเข้าร่วมสหการค้าในครั้งนี้ล้วนเข้าใจกฎเกณฑ์ดีแล้ว สหการค้าที่วังนภาทั้งสิบสองของเราร่วมมือกันจัดตั้งขึ้นมาในครั้งนี้ ก็เพื่อหวังว่าจอมยุทธในโลกมหาศักดิ์ทั้งแปดของเราจะสามารถยกระดับศักยภาพของตัวเอง แล้วรับมือกับมหันตภัยที่จะมาเยือนในอนาคต สหการค้าค่อนข้างคล้ายคลึงกับงานประมูลแต่ก็แตกต่างจากงานประมูลเช่นกันครั้นเมื่ออยู่สถานที่อื่นหลัวซิวก็เคยเข้าร่วมงานที่เป็นทำนองนี้เช่นกัน โดยส่วนใหญ่แล้วผู้ที่มาเข้าร่วมสหการค้าจะผลัดเปลี่ยนกันนำสมบัติออกมา จากนั้นคนอื่นก็จะแข่งประมูลซึ่งผู้ที่เสนอราคาสูงที่สุดจะเป็นผู้ที่ได้ครอบครองสมบัติชิ้นนั้น หลังจากเงาร่างของชายวัยกลางคนบนหน้าจอเงาสะท้อนค่ายกลหายไปแล้วสหการค้าก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ชั่ว มีเงาดำร่างหนึ่งปรากฏบนเวทีทรงกลมที่อยู่กลางห้องโถงใหญ่ ถัดจากนั้นเงาร่างของคนดังกล่าวก็ปรากฏบนหน้าจอเงาสะท้อนค่ายกล นี่คือชายที่รูปร่างผอมสูงคนหนึ่งทว่าบนใบหน้ากลับสวมใส่หน้ากากหนึ่งใบซึ่งประโยชน์ของหน้ากากคือสามารถขวางกั้นการสำรวจของตัวสำนึกเห็นได้ชัดเจนเลยว่าฝ่ายตรงข้ามระมัดระวังมากๆไม่ยอมเปิดเผยตัวตนที่นี่ง่าย ฮ่าฮ่า สิ่งที่ข้าจะทำการค้าขายคือวรยุทธ์ระดับมหาจักรพรรดิหนึ่งวิชาต้องการกรองแก้วโลหิตดั้งเดิมหากมีหินบับไทชูก็จักยิ่งดีเลย ภายใต้ผลกระทบจากค่ายกลเสียงของคนดังกล่าวก็สะท้อนเข้าไปในหูทุกคนอย่างชัดเจน หลัวซิวไม่สนใจวรยุทธ์ระดับมหาจักรพรรดิเลยแม้แต่น้อยอันที่จริงต่อให้เป็นเคลสเซียนระดับผู้สูงส่งก็ทำให้เขาเกิดความสนใจได้ยากมากมีเพียงวรยุทธ์เคลสเซียนระดับประมุขเต๋าเท่านั้นถึงจะสามารถทำให้เขาหวั่นไหวได้อย่างแท้จริง ลิ่งหูจือเซวีนก็เป็นเฉกเช่นเดียวกันวรยุทธ์ที่เป็นการถ่ายทอดสืบสานของตระกูลลิ่งหูของพวกเขาก็คือระดับมหาจักรพรรดินี่แหละ อีกทั้งยังเป็นวรยุทธ์ขั้นสุดยอดในบรรดาเคลสเซียนระดับมหาจักรพรรดิด้วย พวกเขาทั้งสองคนไม่สนใจแต่ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะไม่สนใจ อย่างไรเสียก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับโอกาสในการฝึกวรยุทธ์เคลสเซียนของแดนศักดิ์สิทธิ์ขั้นสุดยอดเคลสเซียนระดับมหาจักรพรรดิหนึ่งวิชาดึงดูดผู้เข้าร่วมการประมูลได้เยอะมาก ไม่นานนักมูลค่าของวรยุทธ์ระดับมหาจักรพรรดิวิชานี้ก็เพิ่มขึ้นถึงกรองแก้วโลหิตดั้งเดิมสามล้านก้อนและตั้งแต่บัดนี้นี่เองช่วงราคาก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นช้าลง กรองแก้วโลหิตดั้งเดิมสามล้านก้อนดูเหมือนจะไม่เยอะแต่ก็ต้องดูก่อนว่าผู้ใดเป็นผู้จ่ายกรองแก้วโลหิตเป็นหินแก้วดั้งเดิมชั้นสุดยอดยิ่งไปกว่านั้นคือหากชื่อเสียงของวรยุทธ์ระดับมหาจักรพรรดิไม่โด่งดังมากพอละก็ต่อให้ได้รับมาแล้วก็ใช่ว่าจะสามารถฝึกถึงแดนมหาจักรพรรดิได้เสมอไป โดยส่วนใหญ่แล้วอัจฉริยะที่มั่นใจว่าอนาคตตนต้องสามารถบรรลุเป็นมหาจักรพรรดิได้แน่นอนล้วนกำเนิดจากแดนศักดิ์สิทธิ์ขั้นสุดยอดคนเหล่านั้นย่อมไม่ขาดแคลนวรยุทธ์ระดับนี้อยู่แล้วดังนั้นเมื่อนำวรยุทธ์ระดับมหาจักรพรรดิมาไว้ในสถานที่ประเภทนี้มันก็มีมูลค่าเท่านี้เอง สุดท้ายมูลค่าของวรยุทธ์ระดับมหาจักรพรรดิวิชานี้ก็เพิ่มขึ้นถึงกรองแก้วโลหิตดั้งเดิมสี่ล้านห้าแสนก้อน ถูกหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งที่งดงามมากซื้อไป หลังจากยืนยันการซื้อขายแล้วจะมีพนักงานเฉพาะทางของสหการค้านำม้วนหยกที่มีวรยุทธ์บันทึกส่งไปในมือหญิงวัยกลางคนหลังจากทั้งสองฝ่ายยืนยันของจริงเท็จเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะจ่ายกรองแก้วโลหิตดั้งเดิมจนสำเร็จการซื้อขายในครั้งนี้ ผู้ที่มีความมั่นใจในการมาเข้าร่วมสหการค้านั้นในมือต้องมีสมบัติที่มีมูลค่าไม่ธรรมดาแน่นอนถัดจากนั้นสมบัติที่คนที่สองที่ขึ้นไปเอาของมาคือต้นยาเซียนหนึ่งต้น ยาเซียนต้นนี้คือผลโพธิคังจินซึ่งมีพลังเกณฑ์ธาตุทองที่ถูกหล่อเลี้ยงออกมาเองตามธรรมชาติแฝงซ่อนอยู่ภายในหากกลั่นแปรมันโดยตรงละก็จะสามารถทำให้ผู้แข็งแกร่งที่ฝึกวิถีทองได้ตระหนักรู้ในพลังเต๋าหากนำมันไปกลั่นเป็นยาละก็ประสิทธิผลจะดีกว่ามาก ในโลกมหาศักดิ์ทั้งแปดกองกำลังใหญ่ที่มีการสืบสานยาวนานมีเยอะมากทุกแดนศักดิ์สิทธิ์ขั้นสุดยอดล้วนอยากบ่มเพาะผู้แข็งแกร่งที่นับไม่ถ้วนออกมาต่างจึงต้องมีนักกลั่นยาที่ตนบ่มเพาะอยู่แล้ว มูลค่าที่แท้จริงของผลโพธิคังจินอยู่ที่เม็ดยาเซียนที่ผ่านการกลั่นด้วยผลโพธิคังจิน ดังนั้นจึงมีคนจำนวนมากเริ่มแข่งประมูล หลัวซิวไม่ใช่จอมยุทธที่ฝึกวิถีธาตุทองด้วยเหตุนี้จึงไม่ได้ให้ความสำคัญกับยาเซียนต้นนี้มากขนาดนั้นและเบื่อที่จะประมูลแล้วนำมันกลับไปกลั่นเป็นเม็ดยาอีก ต่อมาก็มีคนเดินขึ้นเวทีแล้วนำสมบัติที่แตกต่างกันออกมาอย่างต่อเนื่องแม้สมบัติเหล่านี้จะไม่ธรรมดามากแต่ล้วนไม่ใช่สิ่งที่หลัวซิวต้องการ และในเวลานี้เองก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินขึ้นไปบนเวทีหินแล้วหยิบก้อนหินที่มีรูปร่างลักษณะแปลกประหลาดออกมาหนึ่งก้อนหากไม่ใช่เพราะมีออร่าตรีภพแพร่กระจายออกมาจากก้อนหินก้อนนั้นคนจำนวนมากที่อยู่ในงานคงคิดว่าสิ่งที่เขาเอาออกมาเป็นเพียงก้อนหินทั่วไปก้อนหนึ่ง ข้าคิดว่าน่าจะมีคนรู้จักเจ้าสิ่งนี้อยู่นี่คือหินสลักตรีภพที่ข้าได้รับมาจากส่วนลึกของสมุทรตรีภพ มันผ่านการชะล้างจากออร่าตรีภพมายาวนานอย่างไม่รู้จบด้านบนมีพื้นผิวทำเวชตรีพสวสวรรณประทับอยู่หากท่านเป็นจอมยุทธที่ฝึกวิธีตรีภพไม่แน่อาจตระหนักความล้ำลึกของตรีภพดั้งเดิมได้จากหินสลักตรีพสวรรณก็เป็นได้ ชายหนุ่มคนนี้พูดเก่งมากๆเมื่อเขาพูดมูลค่าของหินสลักตรีภพออกมา ก็ทำให้ทุกคนที่อยู่ในงานฮือฮาขึ้นมาทันที จอมยุทธที่สามารถฝึกถึงเทพมารระดับเก้าได้นั้นล้วนทราบกันดีว่าวิธีตรีภพครอบจักรวาลและได้รับฉายาว่าเป็นหนึ่งในวิธียุทธที่ฝึกยากที่สุด แม้แต่วิธีเวลาที่ลึกลับจนไม่อาจคาดเดาได้รวมไปถึงวิธีปริภูมิก็ล้วนฝึกไม่ยากเท่าวิธีตรีภพ เนื่องจากสิ่งที่ตรีภพครอบคลุมมีมากเกินไปซึ่งภายในครอบคลุมการทำลายล้างแล้วก็ธรรมชาติรังสรรค์ แต่ทว่าเพราะคุณสมบัติพิเศษประเภทนี้นี่เองต่อให้เจ้าจะเป็นผู้แข็งแกร่งที่ฝึกวิธียุทธอื่นหากสามารถตระหนักรู้ในเกณฑ์ตรีภพได้แล้วก็ก็สามารถรู้ซึ้งและเข้าใจถึงแขนงวิชาใกล้เคียงได้ด้วยทำให้การตระหนักรู้และความเข้าใจในเกณฑ์พลังเต่าลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะสมบัติที่มีลายเกณฑ์พรสวรรค์แฝงซ่อนอยู่เพราะเกณฑ์ที่ถูกหล่อเลี้ยงขึ้นมาเองโดยธรรมชาติจากล้ำลึกกว่าเกณฑ์ที่ตัวจอมยุทธไปตระหนักรู้ด้วยตนเองทำให้มูลค่าของหินสลักที่ดูธรรมดาเรียบง่ายก้อนนี้พุ่งสูงขึ้นทันที แน่นอนอยู่แล้วว่าหากความสามารถในการตระหนักรู้ไม่ล้ำเลิศแล้วก็ต่อให้ได้รับหินสลักตรีภพแล้วก็ตระหนักรู้อะไรไม่ได้มีเพียงจะทำให้สมบัติชิ้นนี้เสียหายเปล่า ฮ่าฮ่า ด้วยเหตุนี้ขอแค่เป็นผู้ที่เข้าร่วมการประมูลทุกคนล้วนมั่นใจความสามารถในการตระหนักรู้ของตัวเองมาก มูลค่าของหินสลักตรีภพพุ่งสูงขึ้นเร็วมากเพียงชั่วพริบตาเดียวก็เพิ่มขึ้นไปถึงกรองแก้วโลหิตดั้งเดิมสี่ล้านก้อนอีกทั้งมันยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย หลัวซิวรู้อยู่ว่าวิธีที่หนิงหาลินหลิงฟื้อหึงก็คือวิธีตรีภพแต่หนิงหาหลิงกลับไม่ได้เข้าร่วมการแข่งประมูลทว่าผู้ที่แข่งประมูลกลับเป็นสตรีผู้มีนามว่าเยหวิงนั่น เดิมทีหลัวซิววางแผนไว้ว่าหากหนิงหานหลิงเข้าร่วมการประมูลแล้วก็เขาก็จะไม่แข่งประมูลด้วยแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นเยเว่อิงที่ไร้มารยาทนั่นหลัวซิวย่อมไม่มีทางเกรงใจอยู่แล้ว เมื่อปีนั้นภายใต้การชี้แนะของเขาเซินปิงอยู่ได้ย่างกรายสู่เส้นทางแห่งการฝึกวิธีตรีภพหลัวซิววางแผนที่จะซื้อหินสลักตรีภพก้อนนี้มาแล้วนำกลับไปมอบให้นางเป็นของขวัญ หลังจากผ่านไปพักหนึ่งมูลค่าของหินสลักตรีภพก็เพิ่มขึ้นไปถึงกรองแก้วโลหิตดั้งเดิมห้าล้านก้อนบัดนี้ผู้ที่เข้าร่วมการแข่งประมูลเหลือไม่มากแล้ว กรองแก้วโลหิตห้าล้านสองเสียงที่ไพเราะดังก้องขึ้นถัดจากนั้นก็มีเงาร่างของเยวิงปรากฏบนหน้าจอเงาสะท้อนค่ายกล ทำให้ทุกคนล้วนทราบว่าผู้ใดเป็นผู้ประมูล ห้าล้านห้า ราคาที่สูงกว่าแทบจะไม่มีความลังเลใจและชะงักงันเลยแม้แต่น้อยอยู่เหนือราคาที่เยวิงเสนอทันที นี่จึงทำให้สีหน้าของเยเว่อิงดูย่ำแย่เล็กน้อยเมื่อเห็นใบหน้าที่ปรากฏบนหน้าจอเงาสะท้อนค่ายกลสายตาเขาก็จับจ้องไปทางหลัวซิวทันที เป็นเพียงเทพมารระดับแปดกระจอกกระจอก มึงมีกรองแก้วโลหิตมากเช่นนั้นเลยหรือน้ำเสียงของเยเว่อิงเยือกเย็นมากและยิ่งมีจิตสังหารปนอยู่เล็กน้อย กูจะมีกรองแก้วโลหิตหรือไม่มี มันเกี่ยวอะไรกับมึงหรือถ้าไม่มีเงินก็อย่ามาแซงทำเป็นใหญ่ที่นี่ภาพจำของหลัวซิวที่มีต่อสตรีนางนี้ย่ำแย่มาก ดังนั้นคำพูดคำจาก็ไม่เกรงใจมากเช่นกัน ศิษย์น้องหนิงดูท่าแววตาของเจ้าย่ำแย่มากเลยนี่ไม่นึกเลยว่าเจ้าจะคบค้าสมาคมกับคนที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเช่นนี้ เยเว่อิงกวาดตามองหนิงหานหลิงที่อยู่ข้างกายรอบหนึ่งก่อนจะเอ่ยปากพูดอีกครั้งกรองแก้วโลหิตหกล้านก้อน แม้สีหน้าอารมณ์ของนางจะดูเรียบนิ่งมาก แต่หลัวซิวกลับสามารถดูออกอยู่ว่านิ้วมือของสตรีนางนี้สั่นเล็กน้อยเห็นได้ชัดเจนเลยว่าแม้นางจะกำเนิดจากตำหนักเย่เทียน แต่ไม่สามารถควักกรองแก้วโลหิตหกล้านก้อนออกมาได้ง่ายๆแน่นอน บางทีกรองแก้วโลหิตหกล้านก้อนอาจจะเป็นทรัพย์สินทั้งหมดของนางแล้วอย่างไรเสียทรัพยากรอย่างกรองแก้วโหลดดั้งเดิมก็เป็นทรัพยากรที่ผู้แข็งแกร่งกุดเทพระดับเก้าเป็นต้นไปใช้ หกล้านห้าหลัวซิวไม่ได้ปราณีเลยแม้แต่น้อยบวกเพิ่มอีกห้าแสนโดยตรง มึง ครั้งนี้เยเว่อิงโกรธแล้วจริงๆแววตาที่มีจิตสังหารเข้มข้นมากกว่าเดิมจ้องมองไปทางหลัวซิวอย่างเยือกเย็นรอบหนึ่งมดตัวจ้อยตัวนี้ช่างกล้าหาญยิ่งนักบังอาจมาเก่งแย่งสมบัติที่นางหมายตาไว้อย่างนั้นหรือ นางตัดสินใจแล้วว่าไม่ว่าคนดังกล่าวจะรู้จักหนิงหานหลิงหรือไม่และไม่สนเช่นกันว่าอดีตพวกเขาจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบใดขอแค่สิ้นสุดสหการค้าในครั้งนี้นางก็จะทำการสังหารคนดังกล่าวแน่นอนถึงครานั้นตนไม่ต้องเสียกรองแก้วโลหิตแม้แต่ก้อนเดียวก็ครอบครองหินสลักตรีภพได้เช่นกัน หลังจากจ่ายกรองแก้วโลหิตเสร็จเรียบร้อยแล้วในขณะที่เก็บหินสลักตรีภพเข้าที่อยู่นั้นเขาก็สัมผัสได้ว่ามีสายตาสองคู่กำลังจับจ้องมาทางตัวเองหนึ่งในนั้นย่อมต้องเป็นแววตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยจิตสังหารของเยวิงอยู่แล้ว ส่วนอีกแววตานั้นมาจากหนิงหานหลิง หนิงหานหลิงก็เป็นจอมยุทธที่ฝึกวิถีตรีภพเช่นกัน อีกทั้งอดีตนางกำเนิดจากตระกูลหนิงบนตัวก็น่าจะมีทรัพยากรสมบัติที่มีมูลค่าไม่ธรรมดาติดตัวอยู่แม้ตระกูลหนิงจะเทียบเคียงกับตำหนักเย่เทียนไม่ได้ทว่าเยหวิงที่อยู่ในตำหนักเย่เทียนเป็นเพียงศิษย์ทั่วไปส่วนหนิงหานหลิงนั้นกลับเป็นองค์หญิงน้อยของตระกูลหนิง จากกำลังทรัพย์ของหนิงหานหลิง นางสามารถซื้อหินสลักตรีภพมาได้อย่างง่ายดายอยู่แล้วแต่สาเหตุที่นางกลั้นใจไม่ประมูลนั้นน่าจะเป็นเพราะเยวิง แต่หลัวซิวไม่มีความคิดที่จะยกหินสลักตรีภพให้หนิงหานหลิงแต่อย่างใดมาดแม้นว่าอดีตหนิงหานหลิงจะเคยช่วยชีวิตเหยียนซีโรวีเอาไว้ทว่าตนก็เคยช่วยชีวิตนางเช่นกันเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเซินปิงหยูเป็นคนฝ่ายตนส่วนหนิงหานหลิงนั้นเป็นเพียงคนนอก ไม่ว่าจะตัดสินใจทำเรื่องอะไรหลัวซิวล้วนมีหลักการของตัวเองอยู่เสมอซึ่งไม่เคยลังเลใจเลย สหการค้ายังคงดำเนินการต่อไปเรื่อยๆหลังจากสิ้นสุดหินสลักตรีภพแล้วก็มีสมบัติอีกชิ้นหนึ่งที่ดึงดูดความสนใจของหลัวซิว สมบัติชิ้นนี้มีนามว่ากรองแก้วจิตนภา ซึ่งประสิทธิผลที่ดีที่สุดของมันก็คือนำมันมาชุบตัวสำนึก นอกจากผลการฝึกตนที่ยกระดับช้ามาโดยตลอดแล้วพลังตัวสำของหลัวซิวก็ยกระดับค่อนข้างช้าเช่นกันเนื่องจากระดับของเคล็ดเทวกลั่นวิญญาณสูงเกินไปอย่างน้อยก็เป็นเคล็ดเซียนกลั่นวิญญาณระดับประมุขเต่าเพราะฉะนั้นแดนตัวสำนึกณปัจจุบันของเขาจึงหยุดอยู่แค่แดนเทพมารระดับเก้า ทว่ากรองแก้วจิตนภากลับเป็นสมบัติที่สามารถทำให้แดนตัวสำนึกของผู้แข็งแกร่งเทพมารระดับเก้าได้รับการยอกระดับหนึ่งแดนเล็ก ยกตัวอย่างเช่นเมื่อตัวสำนึกของเจ้าบรรลุถึงเทพมารระดับเก้าช่วงปลายหลังจากใช้กรองแก้วจิตนภาแล้วก็จะสามารถทำให้พลังตัวสำนึกยกระดับขึ้นไปถึงเทพมารระดับเก้าขั้นสูง แต่ถ้าเกิดอยากบรรลุจากขั้นสูงสู่ราชาเทพระดับเก้าละก็จำเป็นต้องใช้กรองแก้วจิตราชาที่มีระดับขั้นสูงกว่าแล้ว